ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีประกอบพิธีเปิดอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีแห่งใหม่ทดแทนอาคารหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมตามอายุราชการในการใช้งานเพื่อให้บริการประชาชนอย่างเต็มรูปแบบ เวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 22 กันยายน 2565 ที่บริเวณด้านหน้าอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีหลังใหม่ นายนิวัฒน์ รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานในการเปิดอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีแห่งใหม่ โดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีตลอดจนข้าราชการทหารหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดลพบุรีร่วมในพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมทั้งร่วมกันเปิดผ้าแพรคลุมป้ายเนื่องในโอกาสเปิดที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีหลังใหม่ทดแทนอาคารหลังเดิมที่ชำรุดทรุดโทรมตามอายุราชการใช้งานทั้งนี้ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2482 เป็นกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ต่อมาในปี 2536 ได้มีพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการกรมตำรวจกระทรวงมหาดไทยฉบับที่ 22 ปรับปรุงโครงสร้างกรมตำรวจใหม่และให้เรียกชื่อใหม่ว่าตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีรับผิดชอบทั่วทั้งจังหวัดรวม 21 สถานีตั้งแต่วันที่ 23 มกราคม 2537 เป็นต้นมาแต่เนื่องจากอาคารที่ทำการของตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีเป็นอาคารหลังเก่าที่ทำการเริ่มคับแคบและชำรุดทรุดโทรมตามอายุการใช้งานทำให้ประชาชนผู้มาติดต่อราชการไม่ได้รับความสะดวกในการให้บริการอย่างเต็มที่จึงได้เสนอของงบประมาณในการก่อสร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่ในปีงบประมาณ 2564 รวมเนื้อที่ใช้สอย 2,250 ตารางเมตรโดยเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2564 แล้วเสร็จในวันที่ 14 มีนาคม 2565 ซึ่งอาคารหลังดังกล่าวเป็นอาคาร 3 ชั้นได้แบ่งสัดส่วนเป็นห้องปฏิบัติงานห้องฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆเพื่อให้บริการประชาชนข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้อย่างสะดวกและรวดเร็วขึ้นโอกาสเดียวกันนี้ในช่วงเช้าพลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรียังได้กระทำพิธีแสดงมุทิตาจิตมอบของที่ระลึกให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีประจำปี 2565 และผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ 23 เพื่อประกาศเกียรติคุณและเชิดชูเกียรติให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้ที่เกษียณอายุราชการและผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลทุกท่านที่ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ตลอดชีวิตการรับราชการจนทำให้การทำงานต่างๆบรรลุผลสำเร็จสมความมุ่งหมายของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นด้วยดีเสมอมาก่อให้เกิดประโยชน์ความสุขแก่สังคมประเทศชาติและประชาชนโดยรวมอีกด้วย